กลับมากันกับ Arena Breakout ต่อจาก อี พี เมื่อกี้
Someone's here. Who's there? Accept tu derrota, cabrón!
ไอ้เหี้ยเจ็บไหมเนี่ย อ๋อ แต่เป็นส่วน โอเคไปฟัง ตรงกลางไอ้เหี้ย ใส่อะไรไม่เหมือน
Otro cabrón. Stop.
จัดการลูกน้องไป เก็บ อะไร
Enemy detected.
กูก็หาตัวอยู่ไอ้เหี้ย มันก็ขากูเลย พวกนี้ชอบตุ๋ยขากูไอ้สัส กูก็หาอยู่ยังหาไม่เจอ มาคนเดียวแหละ
I think I found something.
Enemy detected.
แน่ตัวมึง เอ้า แจหมดไอ้เหี้ย กูลืมดูไอ้เหี้ยเอ้ยกู รับแจ เอ้ยแจเหี้ยอะไรบ้าง ตายเลยสัตว์ ของกู Shotgun เก็บไป เยี่ยม
Enemy detected.
Understood.
หนักเลยจ้ะ จะทราบเลย เอามาใช้กระสุนแบบแรงๆก็ยิงคนตายง่ายอ่ะ ขนาดแค่กระสุนบีบีนี่ เป็นกำกำ ที่ผมไม่ได้ใช้กระสุนแบบนี้ไงมันก็เลยยิงคนไม่ค่อยตาย เฮีย ใช้กระสุนดีๆก็ยิงคนตายอ่ะ ไม่ได้โกงไม่ได้เก่งนะ มีดีอะไม่ดีอะ ขึ้นไปดูก่อนเซฟมันเปิดเอง หนัก หนักจัดเลย ไม่ไปตัดตอนอันนี้ดีด้วยวะ ตัดตอนเดิมมันช้า หยุด
Where's everyone? Regrúpense aquí!
ก็ แต่ว่ากูชอบฟอร์หรอวะ เอากระสุนปอไปด้วยทำไมอะ ทำไมหมด จริงอ่ะ ในศพแบบแม่งบางทีมีผมม่วงครับผมต้องไปขายก็ได้ อืม เสี่ยงเลยครับ ให้เหลือใส่ จนยกเขาละทีนี้ ที่ไหนไม่รู้ เฮ้ย สปอน ดูเฉยๆนี่ ตรงไหนวะที่ผมใช้ โอ้ยเหี้ย เหี้ยกูเก็บ ฟังอะไรนะอะไร ไม่ไม่ได้กู ได้ปะ ฟังอะไร กูยังหิวอยู่เพื่อน
Supplies here.
น่ารักจัดแต่ไม่กูแดกของที่แม่งอยู่ในนี้อ่ะง่ายกว่าเก็บไม่ได้ตัวกูเต็มด้วยแดกแดกไปเก็บนั่งปักปักไปปักปักไปแดกโชว์ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกูจะไปแล้วยาแดกยาแดกยาแดกยาเนี่ยไม่เอาไม่เอา รู้เสียงมีดฟันกูเองไอ้เหี้ยรถหนีอะวิธีการโดดลงไอ้เพื่อนมันดีจัดเลยนะมันคูเวอร์ผมอะมันไม่ยอมออกก่อนอยู่ดิเจอคนดีก็ดีอะเจอเหี้ยเหี้ย ซ้ายจะออกเท่าไหร่เดี๋ยว หาตัวป่วน ซ้าย สีนี้นี้เลยเนี่ยหารจะสวนจะได้ง่ายๆ เพราะจุดนี้มันเต็มดี แต่กระสุนสี่ เอ็ม พี ไฟว์ เป็นกระสุนสาม มันคงไม่มีใครมาดักตรงนี้เพราะว่า จุดออกตรงเนี้ยมันต้องเป็นคนฝั่งนู้นอะถึงจะมา แต่ถ้าเป็นคนฝั่งเนี้ยมันต้องออกฝั่งนู้นไงมันคงไม่มาดักทางออกตรงนี้หรอก ถ้ามันดักก็คือ มันก็ออกไม่ได้แค่นั้นอะ นอกจากคนฝั่งนู้นจะมาดักฝั่งที่ผมอะ เพื่อนไม่ยอมออกด้วยเพื่อนไม่ยอมออกก่อน เฮ้ยเจอคนดีๆก็ดีแล้ว ทำพฤติกรรมแย่ๆใส่คนอื่นเขา อืมนี่โอ้ อู้ ทำไมเองเปลี่ยนขีดมาหน้า โอ้ ถ้าสองคนไม่ได้แย่ ส่วนใหญ่เน้นฟาร์มมากกว่า คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้กัน แล้วก่อนนะกันนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ